แทบไม่เชื่อหูนี่หรือคือ ห้า เหตุผลที่ลีกอเมริกาจ้างนุศราไปเล่นด้วยเพื่อนร่วมทีมว่ายังไงหลังนุศราโชว์เก๋าในการแข่งขันผู้บรรยายยังทนไม่ไหวออกความเห็นรัวๆแฟนฝรั่งคอมเมนต์ฝีมือแบบนี้ให้อยู่ระดับไหนกำลังเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติเลยนะครับสำหรับสาวนุศราที่ไปโลดแล่นโชว์ฝีไม้ลายมือทักษะอันงดงามในการเซต volleyball ในลีกอเมริกาทั้งนี้นะครับเป็นเพราะเหตุผลอันใดบ้างที่เธอได้กลับมาเล่นที่ลีกอเมริกาอยู่บ่อยครั้งและเพื่อนๆในทีมของเธอจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเธอกันอย่างไรบ้างพร้อมเปิดเผยคอมเมนต์แฟนๆทั้งชาวอเมริกาและชาวไทยซึ่งรายละเอียดจะเป็นแบบไหนเพื่อนพูดถึงนุศราว่าอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ